สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์159 ก็จะมาดูเรื่องของความรัก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าจะเริ่มดูตั้งแต่ประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไป เนื่องจากดาวศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ทำไมเราถึงยึดดาวศุกร์ในการดูความรัก การดูความรักว่าจะสมหวังหรือผิดหวังมากน้อยแค่ไหนนั้น ให้ดูที่ดาวศุกร์เป็นประการสำคัญนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรัก ความสวยงาม ความมีเสน่ห์และความสุขแห่งความสัมพันธ์ทางเพศ ถ้าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีกุมดาวสุภเคราะห์และสัมพันธ์หรือเป็นเกณฑ์กับลัคนา ก็จะเป็นคนโชคดีเรื่องความรัก มีเสน่ห์ เป็นที่หลงไหลของเพศตรงข้าม เช่น ดาวศุกร์อยู่เรือนที่ 11นับว่ามีโชคดีมากในเรื่องของความรัก มีแต่สมหวังมากกว่าผิดหวัง คือคำว่าผิดหวังนั้นน้อยมาก เพราะเป็นคนมีเสน่ห์เหลือหลาย ใครเห็นต่างก็หลงไหล ดาวหกเป็นมหาจักรในราศีธนูหรือกุมลัคนา เจ้าชะตาเหมือนคาบช้อนทองมาเกิดโดยแท้ เป็นอันว่าชาตินี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการมีคู่นะคะ มีแน่นอน ถ้าดาวหกกุมดาวห้าและเป็นสี่กับลัคนา เป็นสี่กับลัคนาก็หมายความว่านับจากลัคนาไป1 2 3 4เอาลัคนาเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ความรักนั้นก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยประเพณีและตามใจพ่อแม่และญาติ เหมือนกับดาวหกอยู่เรือนที่9จะรักใครสักคนหนึ่งต้องให้ญาติหรือบิดามารดาทราบทุกครั้งไป ดาวหกอยู่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู และมี8เป็น5อยู่ด้วยแล้ว เป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมาก เป็นผู้มีพรสวรรค์เรื่องรักๆใคร่ๆด้วยแล้ว หาตัวจับยาก คือเก่งทางการ ร่วมเพศมาก มีเพศสัมพันธ์มากนะคะ หากใครได้เป็นสามีหรือภรรยานับว่ามีความสุขทางเพศตลอดไป จะมีเพียงหนึ่งเท่านั้น เพราะติดใจในรสรัก ดาวหกอยู่ในราศีพิจิกของดวงหญิง มีอารมณ์เพศเหลือขนาดสนใจแต่เรื่องนี้โดยเฉพาะฐานะก็ดีงานก็ดีเงินก็ดีเป็นคนมีพรสวรรค์ และเก่งทางการมีเพศสัมพันธ์เหลือหลายนะคะ ติดใจชายไม่ส่างซาและเป็นชายก็จะติดใจหญิงอย่างยิ่งยวดนะคะนั่นก็เป็นลักษณะของดาวพระศุกร์ และดาวพระศุกร์นั้นกุมดาวสามในเรือนปัตตานิ ดาวสามก็คือดาวอังคาร ดาวศุกร์ก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ในเรือนปัตตานิเรือนสุภะ ซึ่งต้องไปดูแต่ละลัคนานะคะว่าเรือนสุภะอยู่ที่ เรือนที่เท่าไหร่ในเรือนลาภะเรือนสัจชะและปุตตะ เจ้าชะตามีความรักร้อนแรงมาก แต่รักเดียวใจเดียวมีความรักมีความต้องการทางเพศมากและค่อนข้างรุนแรงด้วยเว้นแต่ดาว3ก็คือดาวอังคารหรือดาว6ก็คือดาวพระศุกร์เป็นนิจเป็นประก็จะสยบความรุนแรงลงไปได้ คือคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องดวงดาวบางครั้งก็ข้ามไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่า พูดไปอาจจะไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก็ไปฟังท้ายๆแล้วกันแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวบอกกล่าวเป็นเรื่องราวสำหรับคนที่เขาพอจะมีความรู้อยู่บ้างนะคะว่าการดูเรื่องความรักนั้นต้องดู ดาวพระศุกร์แล้วถ้าดาวพระศุกร์กุมกับดาวอะไรจะเป็นอย่างไรนะคะ ดาว4กุมดาว6แสดงถึงการไหวหวั่นในเรื่องความรักง่ายเป็นคนที่รักไปเสียทุกอย่างชอบในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์มากซึ่งโบราณกล่าวไว้ว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซาน ดาว6อยู่วินาศนะมักมีความรักและแอบได้เสียกันอย่างลับๆก่อนแต่งงาน ดาว6อยู่อริความรักมักมีอุปสรรคความสมหวังยากผิดหวังหลายครั้งหรือไม่ได้ดั่งใจ ดาว6อยู่มรณะความรักมักขมขื่นชีวิตครอบครัวมีแต่ความทุกข์ดาว6เป็นนิจเป็นประมักจะได้แฟนของคนอื่นเขาหรือถ้าได้ คนบริสุทธิ์ตัวเองมักจะเป็นม่ายดาว7อยู่ปัตตานิมักหย่าร้างแต่งงานช้าหรือไม่แต่งเลยก็มีและมักจะมีเรื่องทุกโศกจากคู่ครองเป็นประจำ ดาว8อยู่ปัตตานิมักได้คู่ต่างชาติต่างถิ่นและชอบเปลี่ยนคู่มักมีการหย่าร้างหรือพลัดพรากจากกัน ดาว3อยู่ปัตตานิมักมีเรื่องทะเลาะวิวาทคู่เป็นคนกล้าแข็งมักจะเกิดอันตรายจากคู่ครองและหย่าร้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องของการดูเกี่ยวกับ ความรักนั่นเองนะคะว่าดาวพระศุกร์ถ้าอยู่ในภพเรือนไหน แล้วก็ ภพเรือนไหนหมายความว่าต้องนับลัคนาของตัวเองเป็นหลักนะคะ มันลัคนาแต่ละราศีนั้นมันจะมีภพเรือนก็มีตนุกดุมภาสัชชะ พันธุปุตตะไป12เลยนะคะ ตนุลักษ์ก็คือเรือนที่1กดุมภาก็คือเรือนที่2สัชชะก็คือเรือนที่3มันของ12ลัคนามันจะไม่เหมือนกันนะคะก็ต้องไปดูว่าดาว6ของแต่ละคนนั้นอยู่เรือนที่เท่าไหร่กุมกับดาวอะไรและเป็น4หรือเป็น5หรือเป็น8เป็น4ก็หมายความว่าถ้านับจากลัคนาไป1 2 3 4ลัก ดานุกดุมภะสัชชะวินาศนะอะไรพวกนี้ นับตนุกดุมภะสัชชะพันธุนั่นก็คือเป็น4แล้วก็ถ้าเป็น5ก็คือ ตนุกดุมภะสัจจพันธุปุตตะอะไรพวกเนี้ยก็นับไปของแต่ละลัคนาเพราะฉะนั้นจะให้คนที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวในพื้นดวงเดิมได้ทราบว่าดาวศุกร์ของเขานั้นอยู่ในภพเรือนไหนแล้วก็เป็นอย่างที่แม่หมอกล่าวไปนั้นจะมีลักษณะของความรักเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะคะ สำหรับลัคนาหรือราศีธนูนั้นนะคะ มีดาวพระศุกร์เป็นภพเรือนอริ และก็เป็นภพเรือนลาภะ อริหมายถึงปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินหรือการทะเลาะเบาะแว้งการเป็นศัตรูคู่แค้นการขัดแย้งหรือการเจ็บป่วยส่วนลาภะนั้นหมายถึงความสำเร็จลาภผลผลประโยชน์ดาวพระศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศี มังกรตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13.52 นาฬิกานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรกับดาวพระศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 08.17 นาฬิกาแล้วก็เดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยดาวอังคารของชาวราศีธนูนั้นเป็นดาวปุตตะความคิดใหม่ๆความริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็การพบรักใหม่บุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าแล้วก็เป็นลักษณะของวินาศนะด้วยนะคะสองภพเรือนวินาศนะหมายถึงความปิดบังซ่อนเร้นการอยู่เบื้องหลังการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศความเป็นม่ายหรือความเสียหายความเดือดร้อนการสูญเสียการสูญสิ้นอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ไปอยู่ในภพเรือนกระดุมพระราศีมังกรร่วมเรือนกับดาวอังคารในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของการเสียหายความเดือดร้อนความมีหนี้มีสินนะคะสำหรับเรื่องของความรักนั้นดาวปัตตนิคู่ครองคนรักเป็นดาวพระพุธแล้วก็สำหรับคนที่มีครอบครัว ดาวพันธุนั้นก็เป็นดาวพฤหัสบดีซึ่งดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีธนูด้วยนะคะซึ่งราศีธนูนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคมถึงวันที่ 13 มกราคมโดยประมาณส่วนลัคนานั้นก็เป็นคนที่มีการคำนวณออกมาเป็นลัคนาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งชาวราศีธนูนั้นมีดาวพฤหัสบดีเป็นตัวตนตนุลักษณ์ก็มีรูปร่างบางตัวยาวหลังโก่งนิดๆผิวสองสีใบหน้ามนชอบคิดมากกว่าพูดมักมีสองอารมณ์ทำงานถนัดหลายอย่างมีความทะเยอทะยานและชอบอิสระ ซึ่งตอนนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพเรือนพันธุแล้วก็เป็นตัวตนตนุลักษณ์อยู่ในราศีเมษในภพปุตตะ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะได้บุตรหลานมาโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะคนที่พร้อมก็บางครั้งบางคราวถ้าเราไม่คิดอะไรมากบางทีก็มาโดยที่ว่าเราไม่ได้คาดหวังเลยส่วนสำหรับคนที่ไม่พร้อมก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะส่วนสำหรับความรักใหม่ๆนั้นนะคะดาวปุตตะคือดาวอังคารดาวอังคารไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระศุกร์ในช่วงของวันที่16ในที่วันที่13ซึ่งดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรกันนะคะเป็นดาวที่แม่หมอก็กล่าวไปข้างต้นแล้วว่าเป็นดาวที่มันมีความที่ ชอบในเรื่องมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งอะไรพวกนี้นะคะก็แต่ว่า วันที่14กุมภาพันธ์นั้นก็อาจจะมีเรื่องราวที่ มีการนัดเดทมีการมอบของขวัญมีการมอบหัวใจ เหมือนที่แม่หมอกำลังมอบให้เห็นไหมคะหัวใจแม่หมอสีแดงๆ Happy Valentine's Day สำหรับทุกคนทุกท่านของราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูเห็นไหมคะแม่หมอก็อุตส่าห์มอบให้แล้วนะคะทุกคนทุกท่านเลยรับไปนะคะด้วยความหวังดีและปรารถนาดีจากแม่หมอนะคะ ให้มีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะสำหรับคนโสดนั้นนะคะก็จะเป็นอะไรที่มีความสุขมีความสดใส แล้วก็มีเรื่องราวที่อาจจะถ้าว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะได้สร้างครอบครัวต่อไปในอนาคตได้แฟนมาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขนขวายอาจจะมีการพบรัก เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือลักษณะของคนที่อยู่ไกลๆหรือเป็นม่ายเป็นคนที่มีตำหนิผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วก็ได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะเป็นลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นก็เป็นไปได้ด้วยแต่วันที่14กุมภาพันธ์แน่นอนว่าชาวราศีธนูนั้น จะมีการได้พบปะกับ คนที่มีความสัมพันธ์กันหรือมีความรักที่ก่อเกิดซึ่งกันและกันแล้วก็คนที่แอบชอบหรือแอบรักก็สามารถบอกรักได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ